ทั่วพื้นที่อยู่ครับณเวลาบ่ายโมง
สวัสดีค่ะ วันนี้บิ๊จอกับสาวๆจะมาเล่นน้ำเล่นสาวน้อยตกน้ำกันนะคะ
เขตทิศตะวัน น้ำท่วมพื้น เสียหายไม่9 หลัง
เพลงมามาโรโบคุกับโดเรมอนเขียนเด็กหญิงชุติก้าที่คุณทราบกันนะคะ
ท่วมถึงพื้นบ้าน 32 หลังและ
เขาว่าน้ำท่วมพื้นบ้าน
จากนี้ไป
ชื่อตุ๊กตาเรโบแดช
น้ำท่วมพื้นบ้าน
ตุ๊กตาเรโบแดชอนามะพาทาเรโบเซจ๋าอยู่ปูสีอยู่บ้านผาแดงบนอยู่นี่ค่ะ
ก็น้ำฝนนะท่วมเข้ามาในบ้านทำให้บ้านกลายเป็นสระว่ายน้ำไปเลย
อ๋อสวัสดีจ้านาเราจ๋าทุกท่านค่ะ
สระว่ายน้ำ
เพลงชินจังเล่นสระว่ายน้ำไม่งั้นเดี๋ยวโดนแม่ตีแน่ๆชินจังสระว่ายน้ำเดี๋ยวน้ำท่วมจะมา
เด็กๆนี่สบายใจดีจังเลยนะ นี่ที่ต้องยังผ่อนอะไรต่ออะไรก็ไม่ต้อง ก็น้ำฝนนะท่วมเข้ามาในบ้านทำให้บ้านกลายเป็นสระว่ายน้ำไปเลยฮะสิ
เย่เย่เย่สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำน้ำไหลชอ
เด็กๆนี่สบายใจดีจังเลยนะ
เด็กๆนี่สบายใจจริงๆเลยนะ
นี่ที่ต้องยังผ่อนอะไรต่ออะไรก็ไม่ต้องคิดเลย
ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเล่นน้ำค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่โจเล่นน้ำสนุกมากสนุกมากเลย
อุ๊ยตายแล้ว
ไอ้ตายแล้ว เดี๋ยวน่าตกใจเลย
คุณจะไม่กลัวอะไรคุณจะไม่ท่วมเฉพาะบ้านชิโร่แน่ๆเลยต้องท่วมมาถึงพื้นในบ้านเราแน่ๆเลยแบบนี้
แม่ครับจะใส่ชุดว่ายน้ำตัวไหนดีอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องลายนี้สิจ๊ะต้อง เอ๊ะ
สาวๆจะมาเล่นน้ำจริงจังกันนะคะ เฮ้ยตายแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว
เย้
มัวแต่นิ่งนอน
เดี๋ยวแต่นี้น่าใจ
คุณจะไม่ท่วมเฉพาะบ้านชิโร่
แต่ทำไมน้ำร้อนอะไรก็แบบนี้
ถึงพื้นในบ้านเราแน่ๆเลยแบบนี้
แม่ครับจะใส่
บาเร่เล่นน้ำค่ะสนุกมากเลย
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องลายนี้สิจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลายนี้สิจ๊ะ
อุ๊ย ไม่ใช่ ต้องรีบไปช่วยชิโร่ก่อน
โอ้ยเฮ้ย ประกอบร่าง ฮ่าชิโร่ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โถเอ้ยแม่ช่วยเอาไว้แล้ว
โธ่เอ้ย
ไปชิโร่ก่อน
โอ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโซลาร่าค่ะ โซลาร่าจะมาเล่นน้ำสาวน้อยตกน้ำกันนะคะ โซลาร่าหน้าตาเหมือนวิภารัตน์สิงห์อาจค่ะ นั่งร้องเป็นจักรจั่นก็ยังคิดถึง
เอ้ยแม่ช่วยเอาไว้แล้ว
โธ่เอ้ยมันเป็น
สปาร์ตาวอเตอร์มิสรีอัพโหลด
ความเก่าของฉันอย่างนี้แกวิ่งเร็วจริงๆนะแม่เนี่ย
เดี๋ยวโซลาร่าถูกสาวน้อยตกน้ำจาน้ำเหมือนคุณครูมัตสึสกา
ขอโทษด้วยยะ
ปีศาจเลี้ยงเด็กเลี้ยงเดี่ยวอาละวาดแล้ว
ตกอยู่ในอันตราย
โอ้ยแม่เฮ้ย
ต้องกำจัดซะ
เฮ้ย
บิจอกับโซลาร่าได้เล่นสาวน้อยตกน้ำกันนะคะ
ดูท่าจะไม่หยุดเลยนะเนี่ย
อ๋อมีปลาด้วย
น่าสงสารจังเลยคงถูกพัดหลุดมาจากบ่อที่ท่วมของบ้านใครสักหลัง
อ้าวโซลาร่ากำลังเล่นน้ำรู้สึกเนื้อตัวเบาสบาย
คงถูกพัดหลุดออกมาจากบ่อที่ท่วมของตู้เย็นใครสักคนและน่าจะมีชูครีมไอศครีมถูกพัดมาบ้างนะ
จะกินอย่างนั้นเหรอไอ้ของพวกนั้นน่ะ
ไต้ฝุ่นหมายเลข 22 กำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือตลอดทั้งคืนนี้ทั้งคืนเลยนะครับว้าวว้าย
โอ้ แม่ครับแม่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 ครับแม่แม่แม่
อะไรนะจ๊ะ
แม่ครับ แม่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 
อะไร แล้ว
แม่ ผมจะไปห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องบอกเราก็ได้
โอ้
นั่นใครคนนี้ชื่อตุ๊กตาริโบเดชทำไมหน้าตาเหมือนพระธรพลแซ่จางอยู่หมู่10อยู่บ้านผาแดงบอลอยู่นี่ค่ะ
แม่ครับแม่ครับแม่ครับน้ำกำลังจะเข้ามาในบ้านแล้วอะแม่
สนุกเลยนะ
จริงเหรอ
สาวๆเล่นน้ำสนุกมากเลยสนุกมากเลย
รองเท้าราคาแพงไปที่ชั้นสองก่อน
อ๋อจะอ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวชินจังหงล้มนมเดี๋ยวแม่กรี๊ดเลย
อ๋อ
น้ำท่วม
น้ำท่วมนี่แหละจะตายไป
แม่แย่จริงๆแม่ไม่ได้ชม
พ่อไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เดี๋ยวแซนดี้จะมาเล่นจมน้ำเล่นเหมือนคุณครูมัสสกาโตะอยู่ในอันตราย
ลูกนะ ด้วยล่ะ
เดี๋ยวแซนดี้นั่งรถเป็นข้อที่พิดาดีเสียงพระเด็กหญิงชุติกาเห็นคุณซับ ยิมนาสติกเลย
โอ้ย โอ้ อะไรจริง
ได้การชินจังได้เล่นนะเดี๋ยวบ้านรักษาน้ำตกน้ำเด็กหญิงจิรสย่างนั่งรถเป็นเอิญเดอะสตาร์คนที่เธอคิดถึง เฮ้ยลงบ้านี่
เฮ้ยนี่ทำไมทำอย่างนี้
ก็ผมอยากเล่นนิดเดียวเองอ่ะ
ก็ผมอยากแค่เล่นนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวชินจังไม่ใช่ของเล่นนะ
โอ้ย เล่นเลยนะ เอาละต้องจัดการ
แม่ครับจะเล่นงัดข้อเหรอ
ไม่ใช่จะยกเสื่อทาทามิจ้ะชินจังเองก็มาช่วยหน่อยสิ